สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งซอฟต์แวร์ Azenqos ให้กับโทรศัพท์มือถือรุ่น Sony Xperia เอ็กซ์ แซด สอง นะครับผม นะฮะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ ก็คือตัวโทรศัพท์มือถือนะครับผม Sony Xperia เอ็กซ์ แซด สอง ที่ Unlock Bootloader และติดตั้ง ROM เวอร์ชัน ห้า สอง ศูนย์ เอ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว และสำหรับบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผมจะต้องเตรียมไฟล์ สี่ อย่างดังต่อไปนี้ครับ ก็จะมี Platform Tool มีซอฟต์แวร์ Azenqos ซึ่งเป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับผม Azenqos Kernel แล้วก็ ไฟล์ ที ดับเบิลยู อาร์ พี สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แซด สอง นั่นเองครับผม โอเคครับ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม นะฮะขั้นตอนแรกนะครับผมให้ไปที่ Setting ของตัวโทรศัพท์นะครับผม จากนั้นเลื่อนไปที่ System นะครับผมล่างสุดเลย กดที่หัวข้อ About Phone ซึ่งอยู่ด้านบนสุด จากนั้นให้เลื่อนไปที่ล่างสุดครับ เลือก build ตรงที่ build number นะครับผม ก็จะ มีตัวเลขเวอร์ชันบอกอยู่นะครับผมให้ทำการคลิกตรงนี้ เจ็ด ครั้ง หรือจนกว่าจะขึ้นคำว่า you are now a developer นะครับ ลักษณะนี้ นะครับผมเสร็จแล้วให้กดย้อนกลับครับ ไปที่หัวข้อ advanced นะครับผมเลื่อนไปล่างสุดครับ เสร็จแล้ว กดที่ developer option ครับ เลื่อนมาที่หัวข้อ debugging นะครับผมจะสังเกตว่าจะมีหัวข้อ ยู เอส บี debugging อยู่ ถ้าตรงนี้มันปิดอยู่แบบลักษณะนี้ให้ทำการกดเปิดให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับผม จากนั้นให้ทำการ ต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือครับ นะครับ กด allow access นะครับ เสร็จแล้วมาดูกันที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Platform Tool นะครับ แล้วทำการเปิด หน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ของโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา สามารถทำได้โดยการกด Shift ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาครับ เลือก Open Command Window Here นะครับผม ก็จะขึ้นหน้าต่างสีดำๆแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทำการพิมพ์คำสั่งครับ adb device นะครับผมเพื่อทำการเช็คว่าตัว พี ซี เนี่ยสามารถ detect อุปกรณ์มือถือได้ได้หรือเปล่านะครับผมกด enter เข้าไปครับ ก็จะขึ้น this device แบบนี้นี้แสดงว่าตัวมือถือนะฮะ detect เจอนะครับ จากนั้นให้ทำการพิมพ์ adb reboot boot loader นะครับ เป็นคำสั่งที่จะ reboot ตัวโทรศัพท์นะให้เข้าให้เข้าสู่โหมด fast boot หรือโหมด boot loader ตามชื่อคำสั่งนี้ครับ ให้ทำการกด enter เข้าไปครับ เมื่อกด Enter เรียบร้อย ตัวโทรศัพท์ก็จะหน้าจอสีดำครับผม แล้วก็จะขึ้นไฟสีฟ้า ที่มุมซ้ายมือตามนี้นะครับผม โอเคครับ อันนี้เรามาต่อกันที่บนคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ใช้คำสั่ง fastboot device เพื่อเช็คอีกรอบหนึ่งครับว่า ตัวโทรศัพท์ยัง detect คอมพิวเตอร์ได้หรือเปล่า ถ้าขึ้นคำว่า fastboot แล้วก็ตามด้วยรหัสแบบนี้แสดงว่าสามารถ detect ได้ครับ ต่อไปนะให้ทำการพิมพ์คำว่า fastboot เว้นวรรค flash เว้นวรรค boot เว้นวรรค และให้ทำการลากไฟล์ ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับผม ไฟล์รูปนี้ฮะ เข้ามาที่หน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ครับ ลากและปล่อย ก็จะเป็นคำสั่งหน้าตาประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วให้ทำการกด Enter ได้เลยครับผม เมื่อขึ้นคำสั่ง finish แล้วแล้วนะครับผม ให้ทำการถอดสาย ยู เอส บี ออกครับ เสร็จแล้วมา กดที่ปุ่ม ลดเสียงค้างไว้แล้วกดปุ่ม power พร้อมกันนะครับผม ลักษณะนี้ครับ เมื่อขึ้นโลโก้ Sony หรือโลโก้ Unlock แล้วนะครับ ให้ทำการปล่อยปุ่ม power ฮะ แต่ให้ ค้างปุ่มลดเสียงไว้ฮะ จนกว่าจะขึ้นหน้าต่าง ที ดับเบิลยู อาร์ พี สีฟ้าๆตามลักษณะนี้นะครับผม เมื่อขึ้นหน้าต่างแบบนี้แล้วนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือกด Keep Read Only ครับ กดเข้าไปครับ นี่ตรงนี้ เสร็จแล้วให้ทำการ ต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับโทรศัพท์มือถืออีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้เราจะทำการใส่ไฟล์ kernel เข้าไปที่ตัวโทรศัพท์นะครับ โดยใช้คำสั่ง ซี เอ็ม ดี นะครับ สามารถทำได้โดยการ พิมพ์ adb put เว้นวรรค เสร็จแล้วให้ทำการลาก zip kernel ครับ เข้ามาที่หน้าต่างครับ เสร็จแล้วเว้นวรรคอีกรอบครับ พิมพ์ slash และตามด้วยโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเอาไฟล์นี้ใส่เข้าไปครับ ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างโดยการใช้โฟลเดอร์ ที เอ็ม พี นะครับ เป็นตามนี้ เสร็จแล้วก็ enter ครับ จากนั้นรอสักครู่ครับ เมื่อขึ้นตัวคำสั่ง finish แบบลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วก็คือไฟล์ ตัวไฟล์ kernel เนี่ยอยู่ในโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรากลับมาที่ โทรศัพท์มือถือของเราครับ ให้ไปที่หัวข้อ install นะครับผม กด up a level ครับปึ๊บ เสร็จแล้วไปที่โฟลเดอร์ ที เอ็ม พี เมื่อสักครู่ที่ผมทำการใส่ไฟล์ kernel เข้าไปครับ กดเข้าไปคราวนี้ก็จะเจอไฟล์ kernel ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่ครับ ให้กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วให้ทำการปัดขวาเพื่อยืนยันครับผม แบบนี้ครับ ปุ๊บ แล้วปล่อยครับ จากนั้นรอสักครู่ครับ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ให้กดปุ่ม Home ครับผม อยู่ตรงโลโก้ Sony นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เลือกหัวข้อ Reboot เลือก Bootloader ครับผม เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Do not install ครับ โทรศัพท์จะเข้าสู่โหมด Bootloader อีกครั้งหนึ่งครับผม ทีนี้ให้เราใช้คำสั่งบน ซี เอ็ม ดี นะครับ ตามนี้ครับ fast boot เว้นวรรคขีด W ครับ เป็นคำสั่งตามนี้นะครับผม เสร็จแล้วกด enter ครับ จากนั้นให้รอสักครู่ครับ เมื่อขึ้นคำสั่ง finish นะครับผม finish user data เรียบร้อยตามลักษณะนี้นะครับ ให้ทำการพิมพ์ fast boot นะครับผม แล้วก็ reboot ครับ เพื่อทำการ reboot โทรศัพท์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วโทรศัพท์ก็จะ reboot ตัวเองขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ตามนี้ครับผม จากนั้นให้รอสักครู่ครับ เมื่อโทรศัพท์บูตเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้า Welcome อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทำการ setup ตามปกติเลยครับ setup แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นี่ครับกด more กด more นะครับผม accept เด็ดเหมือนเดิมครับผม แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเมื่อโทรศัพท์ทำการบูตขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ให้เราทำการคัดลอกไฟล์ตัว Azenqos นะครับผม เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือครับผมนะครับผม ให้ทำการ allow access อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นให้ทำการ copy ไฟล์สองอันนี้นะครับ ไปที่โทรศัพท์ครับ เมื่อเสร็จแล้วก๊อปเสร็จแล้วนะครับผม ให้เราไปที่แอปนะครับผม และไปที่ไฟล์นะครับผม คลิกที่ปุ่ม สาม ปุ่มนี้นะครับผม แล้วเลือก Show Internal Storage นะครับผม กดเข้าไป จากนั้นให้ไปที่แท็บ Hamburger ตรงนี้ครับ จะเห็นชื่อ device เอช แปดสองหกหก ให้คลิกตรงนี้เข้าไป เสร็จแล้วให้เลื่อนลงไปนะครับผม จะพบไฟล์ เอ พี เค Azenqos ที่เราทำการ Copy ลงเมื่อสักครู่ครับ เสร็จแล้วให้กด install ครับผม แบบนี้ครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้กด Open ได้เลยครับผม นะครับ เมื่อทำการกด allow อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ซอฟต์แวร์ Azenqos ก็พร้อมใช้งานนะครับผม ตามนี้ครับนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวโปรแกรม Azenqos นะฮะสามารถรันได้ตามปกติพร้อมใช้งานนะครับผม ก็สามารถทำการเซตสคริปต์แล้วก็ทดสอบรันเพื่อรันสคริปต์เพื่อทดสอบได้เลยนะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีการติดตั้ง Azenqos นะครับให้กับโทรศัพท์มือถือรุ่น Sony Xperia X Z สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ